สวัสดีค่ะ โชคลาภประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสอง ราศี ราศีไหนจะมีโชคบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ราศีเมษนะคะ ได้ไพ่อัศวินรถม้า จะได้โชคจากการเดินทาง ได้โชคจากยานพาหนะ ราศีพฤษภนะคะ จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ราศีเมถุนก็จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่เช่นกันนะคะ ราศีกรกฎได้โชคลาภจากการทำงานนะคะ ทำงานดีกว่า ราศีสิงห์นะคะ จะได้โชคลาภจากผู้หญิงหรือโชคลาภจากการทำงาน ราศีกันจะได้โชคลาภมาอย่างไม่คาดฝัน ราศีตุลยังไม่มีโชคนะคะ หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคก่อน ราศีพิจิกนะคะ จะมีผู้ชายอายุมากหน่อย ผู้ชายสูงวัยใจดีนำโชคลาภมาให้นะคะ ราศีธนูจะได้โชคจากคนรักหรือเพศตรงข้าม ราศีมังกรจะได้โชคลาภจากหน้าที่การงานนะคะ ราศีกุมยังไม่มีโชคค่ะ ราศีมีนทำงานดีกว่านะคะ โชคลาภยังไม่มี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอมือทอง Charitarot ด้วยนะคะ สนใจดูดวงทัก inbox ได้เลยค่ะ